สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher angkanaเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะจะไม่มีลับสมองนะคะ Teacher angkanaจะมาทบทวนเนื้อหานะคะ ที่เราจะสอบในสัปดาห์หน้ากันนะคะ วันนี้ก็จะมีอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเนื้อหากันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เรื่องแรกที่เราจะมาทบทวนกันก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดนั่นเองค่ะ คืออะไรจำกันได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ก็คือพยัญชนะนะคะที่ประกอบอยู่ท้ายสระนะคะ แล้วก็มีเสียงผสมเข้ากับสระมีอยู่ทั้งหมด 9 มาตราด้วยกันนะคะ มาเริ่มกันที่มาตราแรกค่ะ ก็คือมาตราแม่กอกา มาตรานี้จะพิเศษกว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คือจะไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะมีมาตราแม่กง มาตราแม่กม มาตราแม่เกย มาตราแม่เกว มาตราแม่กน มาตราแม่กก มาตราแม่กบ และสุดท้ายค่ะ มาตราแม่กด ที่เหลืออีก 8 มาตรานะคะ จะมีตัวสะกดนะคะ บางมาตราก็จะมีเพียงตัวเดียว บางมาตราก็จะมีตัวสะกดหลายตัวแต่ออกเสียงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เชคนาจะทบทวนอยู่ 3 มาตราด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีมาตราอะไรกันบ้าง มาตราแรกนะคะ เด็กๆจะเป็นมาตราแม่กอกานะคะ มาตรากอกา หรือแม่กอกานะคะ จะเป็นมาตราที่พิเศษที่เชิงคณาบอกไปแล้วนะคะ ก็คือคำที่จะไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีแค่พยัญชนะต้นผสมกับสระนะคะ เช่นคำว่า นออานา ฟออาฟาไม่โทฟ้า ถอไม่หันอากาศวอถั่วไม่เอกถั่ว พออีพีไม่เอกพี่ คอรอไม่หันอากาศวอครัว แล้วก็จะมีตัวอย่างอีกมากมายหลายคำเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่า หัวใจค่ะ หอไม่หันอากาศวอหัว ไม่ม้วนจอใจ หัวใจ คำต่อไปค่ะ หอมออีหมี และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆก็คือคำว่า หมานั่นเองค่ะมออามาไม่โทหมานะคะมอม้าผสมสระอานะคะแล้วก็วรรณยุกต์ก็คือไม้โทไม่มีตัวสะกดนะคะโอเคนะคะก่อนที่เราจะไปมาตราแม่ต่อไปนะคะ teacher angkana มีตัวอย่างคำซึ่งเป็นคลิปวิดีโอในมาตราแม่กอกามาให้เด็กๆได้ฝึกผสมกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ
คำหรือกลุ่มคำในแม่กอกา ทำนา อีกา มือถือ เตาไฟ เวลา นาที มะลิ ทะเล สีซอ
มาตราที่2ค่ะเด็กๆนะคะมาตราแม่กง มาตรากงหรือแม่กงนะคะก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะเช่นคำว่าลออุงอลุงเอตออียองอเตียง โอพอรองอโพรง ต่อไปค่ะเป็นตัวอย่างนะคะคำที่อยู่ในมาตราแม่กงนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเด็กๆไปดูกันค่ะคำแรกคือคำว่าอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะชออางอช้างไม่โท ช้างนะคะเห็นไหมคะตัวสะกดก็คืององูค่ะคำต่อไปแอตองอแตงโอมอโม แตงโมคำว่าแตงนะคะก็จะมีตัวสะกดก็คืององูนั่นเองค่ะคำต่อไป แอปอรองอแปรงนะคะและคำต่อไปค่ะขอนอมอขนม ปอไม่หันอากาศงอปัง ขนมปังคำว่าปังนะคะจะมีงองูเป็นตัวสะกดค่ะและคำต่อไปค่ะหอวองอห่วงไม่เอกห่วง ยออางอยาง ห่วงยางทั้งคำว่าห่วงแล้วก็คำว่ายางนะคะมีงองูเป็นตัวสะกดทั้งสองคำเลยนะคะและคำสุดท้ายค่ะคำว่ากลองกลองอ กลองก็มีงองูเป็นตัวสะกดเหมือนกัน ฉะนั้นนะคะคำที่อยู่ในมาตราแม่ กงนะคะจะมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะโอเคเด็กๆเดี๋ยวต่อไปเช่นกันนะมีนะคะคลิปวิดีโอการฝึกอ่านสะกดคำมาตราแม่กงนี้เด็กๆไปฝึกอ่านกันนะคะ
ฝึกอ่านคำหรือกลุ่มคำในแม่กง กางเกง ไขควง มองหา เสียงดัง ลำโพง ในเมือง กองฟาง ระฆัง โกงกาง
ต่อไปค่ะมาตราที่3นะคะก็คือมาตราแม่กน มาตรากนหรือแม่กนนะคะก็คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าฝอนอฝนบออานอบานไม่โทบ้าน เอพออืออนอเพื่อนไม่เอกเพื่อนหอวออานอหวาน เด็กๆคะมาตราแม่กนนี้นะคะจะเป็นมาตรานะคะที่มีคำที่มีเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดก็คือไม่ใช่มีแค่นอหนูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะแต่จะมีพยัญชนะตัวอื่นที่เป็นตัวสะกดด้วยได้แก่ยอหญิง นอเนนรอเรือลอลิงและลอจุฬานะคะเป็นตัวสะกดซึ่งทั้ง5ตัวนี้นะคะจะออกเสียงเหมือนกับนอหนูเช่นกันค่ะถ้าเป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าเอหอรออียอยอเหรียญ คออุนอคุณ กออารอการตออารอตาล และวออารอวานค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆจะเป็นตัวอย่างคำนะคะที่ มีตัวสะกดนะคะในมาตราแม่กนไปดูกันค่ะคำแรกนะคะบออานอบานไม่โทบ้าน แอหอวอนอแหวน ปออือนอปืน เอมอนอเมนไม่เอกเม่น เอฟอรอนอชอกลันเฟรนฟอรออายอสอกลันฟรายเฟรนฟราย คำว่าเฟรนนะคะจะมีตัวสะกดนอหนูนะคะ ส่วนคำสุดท้ายก็คือคำว่า ดินสอดออินอดินสออสอเด็กๆสังเกตนะคะ ตัวอย่างคำที่เชื่องคณายกตัวอย่างมาเนี้ยจะอยู่ในมาตราแม่กนหมดเลยนะคะก็คือนอหนูนะคะตรงตามมาตรานะคะเป็นตัวสะกดนอกจากนี้ยังมีคำอื่นอีกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เชื่องคณามีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับมาตราแม่กนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ท่องโลกภาษาไทย
เจ้าผีหายไปแล้วครับ ตกใจหมดเลยครับ จิ๊กจิ๊ก
เฮ้ย ตกใจเหมือนกันค่ะปุ้น เจ้าผีหายเข้าไปในห้องนั้น เราตามไปกันเถอะ
แปลงล่ำครับ มีข้อความอะไรขึ้นอยู่ที่ประตูด้วยครับ
ภารกิจที่ 9 มาถึงหน้าห้อง เจ้าต้องตามหา เพชรนินจินดานำพาเจ้าไป
เฮ้ หากพวกเจ้าต้องการตามหาเพชรที่หายไปทั้ง5ก้อน มันถูกเก็บไว้ในอีกห้องหนึ่ง ในนั้นจะมีเพชรอยู่มากมาย พวกเจ้าต้องหาเพชรที่มีคำในแม่กลติดอยู่ เพชรเหล่านั้นสามารถใช้เปิดประตูได้ล่ะ
โห เหมือนจะต้องใช้เพชรเปิดนะครับเนี่ย จิ๊กจิ๊ก
งั้นไปตามหากันเลยค่ะ
โห มีเพชรเยอะจังเลยครับ มีคำต่างๆติดอยู่ด้วย
ต้องหาคำที่มีแม่กลติดอยู่นะ
ข้าวปุ้นจำได้ว่ามาตราแม่กน มีนอหนู นอเนน ยอหญิง ลอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดครับ จิ๊กจิ๊ก
งั้นคำแรกต้องเป็นศูนย์พันสินะ เพราะมียอหญิงและนอหนูเป็นตัวสะกด
เอ เจอแล้วครับ หวาน มีลอจุฬาเป็นตัวสะกดครับ ต้องใช่แน่ๆเลย จิ๊กจิ๊ก
จริงด้วยจริงด้วย ต่อไปคำไหนดีนะ
กระหน่านบ้านครับ เพราะสะกดด้วยรอเรือและนอหนูครับ
คำว่าปุ่นขุนก็ใช่นะ ยอหญิงกับนอเนนก็อยู่ในแม่กลเหมือนกัน
จริงด้วยครับ จิ๊กจิ๊ก
เหลืออีกก้อนเดียวเท่านั้นค่ะ
นาฬิกาใช่ไหมครับข้าวปุ้นเห็นมีลอจุฬาด้วยครับ
แต่ลอจุฬาไม่ใช่ตัวสะกดนะข้าวปุ้น คงไม่ใช่หรอก ต้องเป็นคนพาลสิ มีทั้งนอหนูและลอลิงเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กนด้วย
เออจริงด้วยครับข้าวปุ้นลืมไปเลยจิ๊กจิ๊ก
ฮ่าฮ่าฮ่าเก่งมากเด็กๆ คำว่าสูญพันธุ์วาน บุญคุณ การบ้าน คนพาล มีทั้งนอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กน
เย้เราเอาเพชรพวกนี้ไปเปิดประตูกันดีกว่าครับ จิ๊กจิ๊ก
ว้าว เย้ ดูสิข้าวปุ้น เหรียญทองคำ
มีหน้าพวกเราอยู่บนเหรียญด้วยครับเหมือนกับว่าพวกเราผ่านการเรียนรู้มาตราตัวสะกดแล้วครับจิ๊กจิ๊ก
ดูที่ข้างหลังของเหรียญสิ มีอะไรเขียนอยู่ด้วย เดินทางมามาก ลำบากยากเย็น สมบัติที่เห็นกลายเป็นปัญญา ว้าว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามและคอยเอาใจช่วยพวกเรานะคะ จนพาพวกเราเนี่ยมาพบสมบัติแล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆก็คือเรื่องวรรณยุกต์นั่นเองค่ะจำได้ไหมเอ่ยวรรณยุกต์มีกี่รูปกี่เสียงคะเก่งมากเลยค่ะวรรณยุกต์จะมี4รูป5เสียงนะคะเดี๋ยวเรามาดูทั้งรูปแล้วก็เสียงไปพร้อมๆกับ teacher angkana เลยมาดูค่ะเสียงแรกนะคะก็คือเสียงสามัญสามัญจะมีเสียงนะคะแต่จะไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะต่อไปเสียงเอกรูปคือไม้เอกเสียงโทรูปคือไม้โทเสียงตรีรูปคือไม้ตรีเสียงจัตวารูปก็คือไม้จัตวานั่นเองค่ะฉะนั้นเด็กจำให้ดีนะว่าวรรณยุกต์จะมีอยู่4รูป5เสียงนะคะก็คือมีเอกโทตรีจัตวาส่วนสามัญมีแต่เสียงแต่จะไม่มีรูปนะคะ เอาละค่ะเด็กๆจบบทเรียนแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆนะอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ เนื้อหาในทุกๆรายวิชาเลยเรื่องไหนยังไม่เข้าใจนะคะ หยิบนะคะหนังสือขึ้นมาอ่านทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ ภาษาไทยอย่าลืมท่องนะคะ บทอาขยานเรื่องรักเมืองไทยมีออกสอบด้วยนะคะเด็กๆ แล้วก็เนื้อหาสระนะคะ ประเภทของประโยคนะคะ แล้วก็มาตราตัวสะกดที่เชิงคณาได้สอนไปรวมถึงเนื้อเรื่องในพาทีแล้วก็ลำนำด้วยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ แล้วเจอกันใหม่อีกทีนะคะ หลังสอบกลางภาคนะคะ ดูแลสุขภาพไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ